สายชาร์จมีหน้าจอแสดงผลที่มีคุณภาพจริงครับ จากแบรนด์ Essager ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาเป็นแบรนด์ที่ทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาในการ fast charge ทุกรุ่นทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นตัวแล็ปท็อปแท็บเล็ต Android มือถือ iOS ก็ support ด้วยแล้วก็เป็นตัว Super Charge ด้วยรองรับกับทุกอุปกรณ์ดีไว้ แล้วก็สายชาร์จพี่ใช้งานคือตัว 2 เมตรนะ คือมีความแข็งแรงจริงครับ ดึงคือขาดยากมาก คือบอกเลยว่าแข็งแรงจริงเนี่ยผม ซึ่งบอกว่ามันมีความแข็งแรงมากกับแบรนด์ Essager แบรนด์ที่ใช้มาพี่รู้สึกว่าสุดยอดจริง ใช้ตัวนี้มาคือ work มากครับ ความเร็วก็เร็วจริง แล้วก็ใช้งานได้ดีพอสมควร ไม่แปลกเลยว่าเป็นแบรนด์ที่คุณภาพให้มาดีพอสมควรนี่ขึ้นแล้ว เนี่ยผมบอกเลยว่าสุดยอดมากขึ้น fast charge ก็ง่าย แล้วก็หน้าจอก็แสดงตัววัตต์ของความเร็วในการ fast charge สูงถึง 100 วัตต์นะผมตัวนี้บอกเลยว่าให้มาจัดเต็มมาก